บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะ คุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
ครับขออนุญาตก่อนที่จะถามเรื่องที่ที่สื่อมวลชนอยากทราบนะครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์สองงานของกระทรวงพม.ก่อนนะครับ ประเด็นแรกครับ กระทรวงพม.ที่ผ่านมาเราให้ความสำคัญเกี่ยวกับการสร้างโอกาสให้พี่น้องประชาชนนะครับได้เข้าถึงในที่อยู่อาศัยในราคาที่จับต้องได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งขณะนี้สถานการณ์เศรษฐกิจนั้นนะครับเป็นที่เรียกว่าหลายฝ่ายนะครับก็พยายามที่จะประหยัดเงินกันนะครับแล้วก็เป็นช่วงที่ทุกฝ่ายกำลังจับตาดูอย่างใกล้ชิดจึงทำให้ทางกระทรวงพม.โดยการเคหะแห่งชาตินะครับเรามีการ ทำงานให้กับพี่น้องกลุ่มเปราะบางและพี่น้องกลุ่มที่มีรายได้น้อยนะครับเรามีโปรโมชั่นโดยการให้โครงการกว่า สามสิบ โครงการของการเคหะนะครับทั่วประเทศประมาณ สามพันสามร้อย กว่าหน่วยนะครับมาลดค่าเช่านะครับเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สองร้อยถึงห้าร้อย บาทต่อเดือนจากราคาเช่าปกตินะครับ หนึ่งพันสองร้อย ถึง สองพันห้าร้อย บาทนะครับแล้วก็ช่วงโปรโมชั่นนี้จะเป็นช่วงเวลา หก เดือนตั้งแต่ หนึ่ง กรกฎาคมก็คือวันนี้นะครับไปจนถึงสิ้นปีนี้แล้วก็ต้องทำสัญญานั้นเนี่ยนะครับภายใน สิ้นเดือนสิงหาคมที่จะถึงนี้นะครับแล้วก็จะได้รับส่วนลดค่าเช่าเนี่ยจนถึงสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับจะแบ่งเป็นพื้นที่ในกรุงเทพมหานครนั้น ห้า โครงการนะครับมีอยู่ ห้าร้อยสี่สิบเอ็ด หน่วยแล้วก็อยู่ในต่างจังหวัดนะครับอีก ยี่สิบห้า โครงการ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด หน่วยนะครับซึ่งกลุ่มเป้าหมายที่จะได้รับส่วนลดนี้นะครับก็จะมีอยู่ สี่ กลุ่มด้วยกันนะครับกลุ่มแรกจะเป็นกลุ่มผู้สูงอายุตั้งแต่ หกสิบ ปีขึ้นไปนะครับแล้วก็คนพิการที่มีบัตรประจำตัวคนพิการและมีรายได้ไม่เกิน สามหมื่น บาทต่อเดือนกลุ่มที่สองจะเป็นกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับที่มีรายได้ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อปี กลุ่มที่สามจะเป็น first jobber ครับกับน้องๆที่เพิ่งจบการศึกษาใหม่นะครับตั้งแต่ สิบแปดถึงยี่สิบเก้า ปีแล้วก็มีรายได้ไม่เกิน สามหมื่น บาทต่อเดือนและสุดท้ายเป็นกลุ่มพี่น้องประชาชนนะครับทั่วไปที่มีอายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะครับแล้วก็มีรายได้ไม่เกิน สามหมื่น บาทนะครับโดยที่ผู้เช่าต้องเป็นคนไทยนะครับแล้วก็บรรลุนิติภาวะแล้วแล้วก็ไม่เป็นคู่สัญญาเดิมกับทางการเคหะด้วยนะครับซึ่งการเช่าก็จะมีสิทธิ์หนึ่งคนต่อหนึ่งสิทธิการเช่านะครับแล้วก็ขอให้ติดต่อได้ที่การเคหะแห่งชาติทั่วประเทศนะครับ ในเรื่องที่สองครับในวันที่สี่กรกฎาคมที่จะถึงนี้วันศุกร์ที่จะถึงนี้ผมเองพร้อมด้วยผู้บริหารกระทรวงพม.ครับจะเดินทางไปยังจังหวัดอุบลราชธานีครับเพราะว่าจากสถานการณ์นะครับชายแดนที่เกิดขึ้นนะครับเจ็ดจังหวัดชายแดนที่อยู่ทางทิศตะวันออกของประเทศไทยนะครับไม่ว่าจะเป็น ทางบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลหรือสระแก้วนั้นนะครับก็มีความเสี่ยงในพี่น้องกลุ่มเปราะบางที่อาศัยอยู่ในพื้นที่เหล่านั้นนะครับดังนั้นในวันที่สี่นี้ผมเองพร้อมด้วยคณะของผู้บริหารพม.ครับเราจะเดินทางไปให้กำลังใจพี่น้องประชาชนนะครับกลุ่มเหล่าทหารหาญที่ปฏิบัติหน้าที่ไปกันสี่จุดด้วยกันนะครับจุดแรกจะเป็นที่องค์การบริหารส่วนตำบลโดมประดิษฐ์นะครับที่อำเภอน้ำยืนนะครับเพื่อฟังสถานการณ์แล้วก็ให้กำลังใจกับพี่น้องกลุ่มเปราะบางที่เราดูแลอยู่รวมถึงเจ้าหน้าที่ของเราเองรวมถึงทหารหาญทั้งหลายนะครับจุดที่สองจะเป็นที่โรงเรียนบ้านแปดอุ้มที่ตำบลคมประดิษฐ์เหมือนกันนะครับจุดที่สามจะเป็นการเยี่ยมบ้านนะครับคนพิการ ที่ป่วยเป็นอัมพฤกษ์นะครับที่อยู่ในบริเวณดังกล่าวแล้วก็จุดที่สี่ครับเป็นโรงเรียนโดมประดิษฐ์วิทยานะครับที่ เป็นการ ซักซ้อมนะครับจัดการจุดรวมพลต่างๆเป็นการให้กำลังใจพี่น้องประชาชนแล้วก็เจ้าเจ้าหน้าที่นะครับที่ปฏิบัติหน้าที่ท่ามกลางสถานการณ์ความตึงเครียดในปัจจุบันนะครับก็เลยจะขออนุญาตประชาสัมพันธ์สองเรื่องครับให้กับพี่น้องประชาชนผ่านสื่อมวลชนครับ
เลื่อนจ่ายเงินให้เร็วขึ้นค่ะคุณผู้ชมสำหรับพี่น้องประชาชนในสามกลุ่มเปราะบางผู้สูงอายุผู้พิการและก็เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดรวมไปถึงความคืบหน้าในการเพิ่มสวัสดิการบำนาญถ้วนหน้าจะได้เมื่อไหร่ได้อย่างไรและในงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้นะคะเริ่มตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การปรับเพิ่มสวัสดิการบำนาญถ้วนหน้าไม่ต้องพิสูจน์ความจนอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทจะสามารถดำเนินการได้ไหมวันนี้นันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามสองประเด็นหลักที่หลายคนรอคอยบำนาญถ้วนหน้าแล้วก็เลื่อนจ่ายเงินให้เร็วขึ้นสำหรับสามกลุ่มเปราะบางในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศนะคะวันนี้นันจะพาคุณผู้ชมไปตรวจสอบสิทธิ์เงินกลุ่มเปราะบางในเดือนกรกฎาคมนี้ทั้งสามกลุ่มเปราะบางคุณพ่อคุณแม่ในกลุ่มผู้สูงอายุผู้พิการนะคะแล้วก็ในส่วนของเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดโดยทั้งสามกลุ่มนี้นะคะจะได้รับเงินและก็การจ่ายเงินน่ะจะเป็นเงินสดโอนตรงเข้าบัญชีซึ่งในส่วนของเดือนกรกฎาคมนี้นะคะก็จะเลื่อนจ่ายให้เร็วขึ้นตรงกับวันที่เก้ากรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนื่องจากว่าวันที่สิบน่ะเป็นวันหยุดราชการแล้วก็เป็นวันหยุดอาสาฬหบูชาและก็ในส่วนของการส่งรายชื่อก็จะส่งรายชื่อเตรียมโอนในวันที่เก้ากรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะเพราะฉะนั้นเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดนะคะโครงการตรงนี้ยังคงได้รับสิทธิ์นะคะอยู่ที่หกร้อยบาทต่อคนต่อเดือนไม่จำกัดบุตรนะคะตามมาด้วยในส่วนของเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุค่ะผู้สูงอายุยังคงได้รับสิทธิ์แบบขั้นบันไดเหมือนเดิมตามปกตินะคะคุณผู้ชมโดยจะมีการแบ่งจ่ายเงินในส่วนของกลุ่มผู้สูงอายุอายุ หกสิบ ปีถึง หกสิบเก้า ปีรับอยู่ที่หกร้อยบาท เจ็ดสิบ ปีถึง เจ็ดสิบเก้า ปีรับอยู่ที่เจ็ดร้อยบาท แปดสิบ ปีถึง แปดสิบเก้า ปีรับอยู่ที่แปดร้อยบาทแล้วก็ เก้าสิบ ปีขึ้นไปรับอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทสำหรับผู้สูงอายุที่มีคุณสมบัติเข้าเกณฑ์ในการขอรับสิทธิ์เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุก็สามารถติดต่อในการลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ได้นะคะสำหรับผู้สูงอายุในปี สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบเก้า ยื่นได้นะคะภายในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งคุณสมบัตินะคะจะต้องเป็นผู้สูงอายุรายใหม่ที่ยังไม่เคยลงทะเบียนมาก่อน มีสัญชาติไทยค่ะแล้วก็เป็นผู้ที่มีอายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นับจากวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือพูดง่ายๆคือเกิดตั้งแต่วันที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยแปด ถึง หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยเก้า นั่นเองค่ะ ทั้งนี้ผู้สูงอายุสามารถดำเนินการได้ด้วยตนเองหรือว่ามอบหมายให้ผู้อื่นไปทำแทนได้นะคะ โดยยื่นเอกสารหลักฐานต่างๆค่ะ ได้ที่อบต.ในพื้นที่ของท่านใกล้บ้านนะคะคุณผู้ชมและในส่วนของผู้สูงอายุค่ะ การจ่ายเงินยังคงได้รับสิทธิ์แบบขั้นบันไดเหมือนเดิมตามปกติตามช่วงอายุ หกร้อยถึงหนึ่งพัน บาทค่ะ ส่วนกลุ่มที่สามที่จะได้รับสิทธิ์ในการเลื่อนจ่ายเงินให้เร็วขึ้น นั่นก็คือคนพิการหรือว่าการจ่ายเงินเบี้ยผู้พิการค่ะ ซึ่งแบ่งออกตามช่วงอายุนะคะ ช่วงอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีจะได้รับอยู่ที่ หนึ่งพัน บาท อายุ สิบแปด ปีขึ้นไปจะได้รับอยู่ที่ แปดร้อย บาท แต่ถ้าหากท่านเป็นผู้พิการที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็จะสามารถรับเงินเพิ่มเบี้ยผู้พิการอีก สองร้อย บาทนะคะ ในเดือนกรกฎาคม ซึ่งตรงกับวันที่ สิบแปด กรกฎาคมเลื่อนจ่ายเงินให้เร็วขึ้นด้วยเช่นกันค่ะ นี่แหละค่ะคุณผู้ชมนี่คือตารางการจ่ายเงินนะคะ เลื่อนจ่ายเงินให้เร็วขึ้นในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะส่วนคุณพ่อคุณแม่ในกลุ่มผู้สูงอายุที่สอบถามเข้ามาในช่องนะคะว่าในส่วนของการปรับเพิ่มสวัสดิการถ้วนหน้า ไม่ว่าทางรัฐบาลจะเพิ่มให้เดือนละ หนึ่งร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ บาท สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท เป็นแบบขั้นบันได หรือว่าการปรับเพิ่มสวัสดิการแบบถ้วนหน้า หนึ่งพัน บาท โดยไม่ต้องพิสูจน์ความจน จะได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือไม่ล่าสุดนะคะคำถามตรงนี้นะคะก็ไปติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารมาหลังจากที่คุณวราวุธศิลปอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะ ก็เปิดเผยในเรื่องของเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเบี้ยผู้พิการที่ยังไม่ได้รับเงินช่วยเหลือในอัตราใหม่เพราะตอนนี้ในเรื่องของงบประมาณค่ะ ยังไม่ได้เสนอในงบประมาณประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ทำให้ผู้สูงอายุนะคะยังคงได้รับเงินช่วยเหลือในอัตราเดิม และยังไม่มีกำหนดจะเพิ่มให้แต่อย่างใด ซึ่งทำให้หลายคนรอคอยนะคะว่าปรับเพิ่มแบบขั้นบันได หนึ่งร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ แล้วก็ในส่วนของบำนาญถ้วนหน้า หนึ่งพัน บาท ที่มีการอนุมัติตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือเสนอเข้าที่ประชุมครม.ไปแล้ว แต่เวลาตั้งงบประมาณไม่ได้เผื่ออัตราใหม่ไว้นะคะ ส่งผลให้ปัจจุบันนี้ยังคงได้รับสิทธิ์เท่าเดิมค่ะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นนะคะ ผู้สูงอายุในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เริ่มตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไป ยังคงได้รับสิทธิ์รับเงินเหมือนเดิมนะคะ ตามปกติไม่ว่าจะเป็นเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเบี้ยผู้พิการและก็เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดนั่นเองค่ะ นี่แหละค่ะคุณผู้ชมนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นันนำมาฝากนะคะ เอาละค่ะ แต่ที่แน่นอนคือเลื่อนจ่ายเงินให้เร็วขึ้นในวันที่ เก้า กรกฎาคมนี้ยินดีด้วยนะคะ คลิปนี้นันลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ